สวัสดีค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพาทุกคนมาตะลอนเที่ยวตะลุยกินกันที่จังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่พระธาตุพนมวรมหาวิหารนั่นเองค่ะ พระธาตุพนมศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาของนครพนมมาแต่โบราณกาล พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดแห่งเดียวบนแผ่นดินที่ราบสูง และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันที่เราสองคนไปถึงนะคะ ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วล่ะค่ะ และเราก็โชคดีมากๆ ที่ไปถึงทันพิธีการห่มผ้าพระธาตุพอดีเลยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่สำหรับเราสองคนมากๆเลยนะคะเนี่ย หลังจากเดินเวียนรอบพระธาตุครบ3รอบแล้ว ทางวัดจะอนุญาตให้ผู้ชายเข้าไปร่วมห่มผ้าพระธาตุด้านในเท่านั้นนะคะ ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เข้านะคะทุกคน และเฮียหมีก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านเราได้เข้าไปด้านในค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการห่มผ้าพระธาตุบริเวณด้านใน ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว พระธาตุตอนนี้คือสวยงามมากๆเลยค่ะ แถมท้องฟ้าก็สีสวยเช่นกันนะคะ เราประทับใจมากที่ได้มากราบสักการะพระธาตุพนมในวันนี้ วันที่ 8 เดือน 8 เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยล่ะค่ะ ไว้เพื่อนๆผ่านมาจังหวัดนครพนม อย่าลืมมากราบสักการะพระธาตุพนมให้ได้กันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ